สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจาก Naruto นะฮะ กับงานของ Vibration Star กับตัวของคาคาชินั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นคาคาชิตอนแบบหนุ่มๆนะ ใช่ไหม ตอนที่ยังไม่ปิดตาแล้วมั้งแต่ว่าได้น่าจะได้ได้วงแหวนมาแล้วเนอะอ่ะอันนี้เราจะเป็นหน้ากล่องเดี๋ยวเราแกะดูดีกว่า นี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อ่ะอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะโอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวในกล่องนะฮะอันนี้อ่ามีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่งเปิดไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นถุงถุงเดียวนะฮะนี่ก็คือจะมีครึ่งบนครึ่งล่างมีฐานแล้วก็มีคุไนกับตัวดาบมาให้นะฮะสี่ช่องห้าช่องแบบนี้นี่ตัวนี้จะไม่มีเสานะฮะก็คือจะเป็นแบบเสียบกับฐานพื้นไปเลย นี่ อ่ะ อันนี้เราจะแยกดูทีละส่วนนะครับ อ่าอันนี้คือจะเป็นตัวดาบนะฮะก็คือจะเป็นดาบปกตินี่ อันนี้ก็จะมีตัวล็อกอันนี้อยู่ อันนี้ก็เป็นคุไนใช่ไหมเขาเรียกคุไนเนอะนี่จะเป็นตัว ล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ ฐานเป็นวงรีนี่อันนี้ปั๊มอยู่ข้างในจะเป็นวงรีใหญ่เลยนะครับอันนี้นี่ แล้วก็ครึ่งล่างนะฮะครึ่งล่างก็คือจะเป็นตัวกางเกงสีดำนะฮะจะไม่ได้มีกระเป๋าห้อยอะไรนะครับมีผ้าพันที่ขา อ่ารองเท้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้จะธรรมดาปกตินะฮะไม่ได้มีอะไรมาก นี่ ส่วนครึ่งบน อ่าตัวคาคาชิครึ่งบนนะฮะ อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นตัวเกาะชุดเก่าเนอะเป็นเกาะธรรมดานะก็จะมีกระบังตรงแขนตรงนี้อ่ะเกาะในมีสัญลักษณ์ตรงนี้มีหน้ากากแมวเนอะ น่าจะเป็นหน้ากากของกลุ่มลับไหมตามีเนตรวงแหวนนะฮะตาดวงตาจะคนละสีกันนะฮะเป็นดำกับแดงนะครับ นี่อันนี้ก็คือจะมีเนตรวงแหวนแล้วมีรอยแผลแล้วอ่าก็คือปิดปากครึ่งหนึ่งชุดข้างในก็จะเป็นเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามสีดำนะฮะ อ่าตัวคุไนอันนี้จะเป็นแบบอ่าฝั่งหนึ่งมันจะมีตัวปลายอีกแล้วเราต้องเอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาเสียบนะครับอันนี้นี่ จะเป็นลักษณะประมาณ อ่ะประมาณนี้ อันนี้อาจจะต้องเสียบลึกหน่อยนะฮะ นี่จะเสียบเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ตัวดาบติดข้างหลังนะฮะ นี่ก็จะมีล็อกของเขาพอดีเลยอืม ปึ๊บ นี่ก็คือตัว อันนี้ถ้าไม่ใส่ฐาน อ่า ยืนได้นะฮะ ไม่ต้องใช้ฐาน พอยืนได้อยู่ อาจจะโยกเยกนิดนึง อ่า รูจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะ ให้เราไปสังเกตดีๆอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะ นี่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูดีกว่ามา นี่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นคาคาชิ อ่า ก็ไม่ค่อยมีออกมานะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลย คือถ้าไม่ได้แบบเป็น ตัวพันปักษาที่แบบเหมือนตัวแรกๆที่เป็นพลังไม่ค่อยสวย <laughs> เท่าไหร่ แต่นี่ถือว่าโอเคเลยนะ คาคาชิตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก ตัวนี้โคตรน่าสะสมเลยนี่ นี่ อันนี้คือลงตัวหลายๆอย่างแล้วเป็นคาคาชิตอนแบบตอนหนุ่มอ่ะ ไม่ค่อยมีของออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ อันนี้ความสูงนะครับ อ่า ความสูงจนถึงปลายหมวกเนี่ย มันจะอยู่ สิบแปด เซน นะฮะ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมตรงเนี้ย ปลายหมวก อ่า ปลายหน้ากากนะฮะ อยู่ที่ สิบแปด เซน ก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ คือไม่ได้เตี้ยแล้วก็ไม่ได้สูง เท่าไหร่ แต่ว่าอย่างว่าฮะ ตัวนี้มันจะอยู่ในลักษณะของท่าย่อด้วย มันก็เลยดูเตี้ยลงมานิดนึงนะฮะ แต่ถือว่าโอเค โดยรวมถือว่าโอเคเลยตัวนี้ โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นงานจาก Naruto นะฮะ กับ Vibration Star กับตัวของคาคาชินั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ ที่ร้านยังมีเหลือเพราะว่าเป็นของใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ ก็สนใจก็ติดต่อเข้าไปที่ OHHO Toys ของเราได้นะฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่อง YouTube ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ